สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของแม่แมวของกะทิน้อยนะคะ วันนี้กะทิน้อยมาทักทายด้วยเด้อวันนี้วันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อเป็นวันเสาร์นะคะมื้อนี้นะ อากาศดีดีค่ะเมืองสกลนครเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ฝนบ่ปานใดดอกเด้อพี่น้องเด้อลมหันแห้งแห้งค่ะลมแห้งหลาย <laughs> ตื่นขึ้นมาตะลึงในภาพที่ได้เห็นอ่ารองเท้ากะเฮียกะหายหารองเท้ากับบ่เห็นเก้าองเก้าอี้เต็มนะคะต้นหมอกต้นไม้นะคะระเนระนาดเนื่องจากว่ามื้อคืนนี่ลมแรงเนาะค่ะเนาะก็มาเบิ่งสภาพบรรยากาศแล้วกะโอ้ยนะคะลมแห้ง <laughs> กะถือว่าให้ความสดชื่นโชคดีที่บ่ได้มีพายุเข้านะคะแต่ว่ามันก็บ่โดนบ่นานหลายๆพื้นที่ของสกลนครมันก็จะไฟดับเนาะอ่าคุณครูแม่เหมียวก็เลยอ่าได้มาบอกมาเอ่ยมากล่าวนะคะทักทายพ่อแม่ เอฟ ซี นำกันทุกมื้อทุกเช้าเป็นห่วงทางภูพานเป็นจังใดเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่สกลนครพายุถล่มหลายพื้นที่หลังคงหลังคานะคะไปหลายหม่องเนาะค่ะก็เดี๋ยวจังเบิ่งตรวจสอบว่ามันเป็นแบบใดนะคะกับเป็นห่วงเด้อเห็นวงระเบียบบ่ที่เพิ่นโพสต์ในใน YouTube เนาะค่ะที่เพิ่นกำลังบ่ได้บ่ได้ตั้งเวทีเนาะกำลังสิตั้งเวทีแต่ว่าเห็นเห็นทางไอ้ทีมงานเพิ่นกำลังกางตรงกางเต็นท์นะคะลมมาปุ๊บหอบเต็นท์ไปนะมีเห็นคลิปนึงที่เพิ่นจับเต็นท์ไว้กับพาเพิ่นไปนำก็มีแม่ซะค่ะก็ให้ระมัดระวังเด้อช่วงนี้มันอากาศร้อนหลายเปลี่ยนแปลงหลายนะคะพายุฤดูร้อนก็มาก็ถือว่าให้กำลังใจสุขุสุคนแล้วก็ให้ปลอดภัยนะคะถ้าเกิดมีลมแรงสิเฮาก็ต้องได้หลบได้หลีกได้จักสิไปอยู่หม้องใดคือว่าล่ะบางทีไปพื้นที่ในในการแสดงนะคะก็ให้ระมัดระวังเอาเนาะค่ะคุณครูก็เห็นแล้วเนาะสภาพบรรยากาศ <laughs> อยู่ในบ้านเห็นแล้วเห็นแล้วค่ะเป็นแบบใดลงไปที่เบิ่งอยู่ในสวนกับงางาไม้ไม้ไผ่นะคะของอีกสวนหนึ่งที่ใกล้ๆกันมันหักทับมากลางทางก็ถือว่าโอ้ยนะคะโชคดีไปที่มันอยู่นอกหมู่บ้านนะคะเบิ่งหมอลำเคลียร์เบิ่งแล้วก็เห็นภาพน่ารักของน้องมานะกับพี่ออมแอมที่เพิ่นให้หยังก็กัดมาไล่มาไล่มันหลุดหรือจังใดล่ะเนาะค่ะเพิ่นก็เอามาไล่ออกมาใหม่มากัดให้ใหม่จังซี่นะคะเป็นภาพน่ารักที่พวกเฮาเห็นแล้วประทับใจน้ำใจเล็กๆน้อยๆแต่ว่าความรู้สึกที่คนเบิ่งเห็นมันก็จะยิ่งใหญ่เพราะว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการเทคแคร์เพื่อนร่วมงานนะคะบ่ว่าจะเล็กๆน้อยๆนะคะที่มีต่อกันมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเห็นเพิ่นฟ้อนเกี่ยวกันกับน้องฮักแพงอันนี้ก็เป็นภาพที่คุณครูแม่เหมียวบังเอิญมักเป็นช่วงเวลาที่มักอยู่แล้วเนาะบ่ว่าจะเป็นการที่เพิ่นฟ้อนในช่วงของอ่าหยังก็เตยล่าหรือว่าช่วงหยังก็ไอ้เพิ่นล่ำคู่กันนะคะก็สิเป็นชุดน่ารักน่ารักใส่ชุดสีเดียวกันเกี่ยวกันผู้บ่าวน้อยผู้สาวน้อยเนาะหลายๆคนก็สิชื่นชอบคือกันกับคุณครูนี่ล่ะนะคะเฮาก็ถือว่าให้กำลังใจศิลปินแต่ละคนที่เพิ่นมาตามฝันนะคะให้เพิ่นประสบความสำเร็จให้ หยังก็รุ่งเรืองในหน้าที่ของการแสดงนะคะเฮาเป็น เอฟ ซี ก็อย่างเดียวที่เฮ็ดได้ก็คือให้กำลังใจนะคะแบ่งความฮักความแพงสู่เพิ่นสู่ครอบครัวของเพิ่นนะคะโอ้ยบรรยากาศด้านหลังก็น่ารักเด้อ <laughs> อันนี้ฝีมือคุณครูนะคะเว้าแล้วก็อ้างแล้วอ้างอีกนะคะมันสดชื่นเนาะเมื่อคืนนี้มันได้รับฝนมาแล้วเฮาก็อยากอ่าเป็นความสุขของคุณครูนะคะเดี๋ยวเปิดเทอมมามันจะสิงามขึ้นอีกบ่เนาะค่ะมันงามสุดแถวเลยเลยค่ะ สุดแถวเลยเด้คุณครูเฮ็ดไว้บ่แม่นว่าน้อยๆแค่นี้นะคะเห็นบ่สุดแถวเลยเด้ นะคะอ่านะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังปลูกกล้วยไม้อยู่ค่ะ ด้านหลังนี่เป็นกล้วยไม้เห็นบ่ นะคะกล้วยไม้ <laughs> เดี๋ยวถามมันออกดอกด้วยค่ะกำลังกำลังปลูกอยู่สั่งออนไลน์ได้คุณครูก็ได้ Shopee สั่ง Shopee มามาปลูกเบิดหลายตังค์อยู่นะคะเอ้าทักทายไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเห็นภาพน่ารักประทับใจให้กำลังใจศิลปินกับพ่อแม่ เอฟ ซี นำกันนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะหรืออยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขฟังเพลงม่วนๆนำกันเด้อค่ะเด้อถ่ายคลิปของคุณครูทุกๆคลิปค่ะสวัสดีค่ะ
ถิ่นผู้ไทยอยู่ในเมืองยโสธรเดินทางข้ามโค้งข้ามดอนมาไกลทางฝั่งซ้ายเฮา จากเมืองเซโปนเมืองพินลาแล้วถิ่นเนา จนมาพบเห็นอู่ข้าวอู่น้ำนามว่าห้องแสง จึงใช้ทำกินตามถิ่นวิถีผู้ไทยใส่ชุดถักทอผ้าฝ้ายอัตลักษณ์จากความหักแพง ผ้าสิ้นมัดมีผ้าเข้ามาผูกเอวยามแลง ผู้เฒ่าลูกหลานเบิ่งแยงอนุรักษ์ทางวัฒนธรรม โอ้ยหนอเชิญมาเอา บุญบ้านห้องแสงทางที่ก่อนมาเบิ่งหินสามก้อนพร้อมเข้ามาลิงามพามาเบิ่งบังไฟโก โพดโผขบวนแห่มานั่งแพ้กินปลาห่วย ลิงโจรแค่อยู่บ่ไกล พี่น้องเอ๋ย มาถิ่นผู้ไทย บ่ไกลอยู่เลิงนกทาเที่ยวชมวัดวา บ้านเรือนได้อย่างเปิดเผย จาฮีดของเก่าบ้านเฮาบ่มีละเลยเที่ยวชมกันแบบคุ้นเคยผู้ไทยใจดีทุกคน โอ้ยหนอเชิญมาเอาบุญบ้าน ห้องแสงทางพี่ก่อนมาเบิ่งหินสามก้อนพร้อมเข้ามาลีงามพามาเบิ่งบังไฟโก โพดโผขบวนแห่มานั่งแพ้กินปลาห่วย ลิงโจรแท้อยู่บ่ไกล พี่น้องเอ๋ย มาทินผู้ไทย บ่ไกลอยู่เลิงนกทาเที่ยวชมวัดวา บ้านเรือนได้อย่างเปิดเผย จาฮีดของเก่าบ้านเฮาบ่มีละเลยเที่ยวชมกันแบบคุ้นเคยผู้ไทยใจดีทุกคน